ถ้าเราจะผัดวุ้นเส้นให้อร่อยมันอยู่ที่ลำดับขั้นตอนการใส่วัตถุดิบใส่อะไรก่อนหลังนะครับวิธีปรุงวิธีผัดวันนี้มีมาฝากกันครบครันดูจบทำตามรับรองได้ทานของอร่อยแน่นอนครับ ผมใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งครับแช่น้ำสัก5 นาที พอครบเวลาก็ลองก็ตัดเป็นท่อนๆนะครับตามที่เราชอบเลยต่อกันที่ผสมเครื่องปรุงไว้รอเลยครับน้ำปลา ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายผงปรุงรสแล้วก็ผมใส่พริกป่นด้วยนะครับเพราะว่าจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ชอบเผ็ดก็เลือกเป็นซีอิ๊วดำได้ครับเราก็เตรียมหมูเตรียมผักเตรียมไข่ให้พร้อมนะครับ ผมจะผัดไข่แยกต่างหากนะครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันใช้เป็นน้ำมันหมูครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะช้อนเดียวพอ ไข่เนี่ยวันนี้ผมจะตีเลยครับตีเหมือนเจียวเนี่ยถ้าใครต้องการเป็นไข่สองสีไม่ต้องตีก็ได้ครับใส่ไข่ครับ ไฟไม่ต้องแรงครับเพราะว่าไข่จะได้นุ่มๆนะครับเราผัดแยกแบบนี้สีสวยโดยเฉพาะคนที่ทำขายนี่เหมาะเลยครับ ทำกินก็อร่อยครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นครับพอมันเป็นไข่ข้นแบบนี้พอเริ่มสุกเริ่มนุ่มเนี่ย เราก็ตัดแยกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆตามที่เราชอบเลย เสร็จแล้วผมก็จะตักพักไว้ก่อน เสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปใหม่ครับทีนี้เราจะผัดหมูใช้เป็นน้ำมันหมูเหมือนเดิมครับตามด้วยกระเทียมสับ เจียวกระเทียมให้หอมครับ กระเทียมเจียวหอมดีแล้วก็ใส่หมูสับ ผัดรวนหมูสับจนสุกครับ พอหมูสับเปลี่ยนสีประมาณนี้ครับไม่ต้องสุกมากนะครับประมาณสัก 90% 80% นะครับ ใส่กะหล่ำปลีครับ แครอทนิดนึงครับเป็นสีสันผักนี่สามารถใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะครับเราใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง ทีนี้ก็เร่งไฟแรง ผัดให้กะหล่ำกับแครอทนิ่มนิดนึง แป๊บเดียวครับ วุ้นเส้นครับ ช่วงนี้เบาไฟลงมาก่อนครับเครื่องปรุงที่ผสมไว้ มีพริกไทยด้วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มน้ำกระเทียมดองครับพร้อมด้วยเนื้อใส่น้ำเพิ่มลงไปครับ เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางๆครับผัดวุ้นเส้นให้นิ่มก่อน รอให้วุ้นเส้นมันดูดน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ผัดนะครับน้ำนี่ค่อยๆทยอยใส่ก็ได้ครับแล้วก็เช็ควุ้นเส้นไปด้วย ใส่น้ำไปด้วยเช็ควุ้นเส้นไปด้วยว่านิ่มขนาดไหนที่เราชอบ แล้วก็วุ้นเส้นแต่ละยี่ห้อนะครับมันไม่เหมือนกัน บางยี่ห้อก็จะเหนียวจะแข็งหน่อยก็ต้องผัดนานหน่อย พอน้ำเกือบแห้งเนี่ยครับเราก็ผัดรวมกันได้เลย ตอนผัดเนี่ยดูเหมือนมีน้ำหน่อยๆเวลาเราผัดจัดเสิร์ฟใส่จานเสร็จเนี่ยจะพอดีนะครับ เนี่ยครับปรุงเสร็จแล้วทีนี้เราจะใส่ไข่นะครับ ไข่เนี่ยมันจะดูดเครื่องปรุงครับถ้าเราใส่ลงไปก่อนแล้วปรุงเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ยจะไปอยู่ในไข่ทำให้ไข่เนี่ยเค็มแต่ถ้าเราปรุงเสร็จแล้วเราใส่ไข่เนี่ยมันจะไม่เค็มครับ มันจะพอดี ขึ้นช่ายครับ ต้นหอมหั่นท่อน เนี่ยครับเร่งไฟแรงเลย หอมมาก แค่นี้ครับปิดแก๊สได้เลย แห้งพอดี เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะครับ ผัดวุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู รสชาตินี่กลมกล่อมมากครับวุ้นเส้นเหนียวนุ่ม มีความเผ็ดนิดๆของพริกป่นครับ ทั้งผักทั้งไข่ทุกอย่างลงตัวครับ สูตรนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ผัดกี่ครั้งก็อร่อย เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ